สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าพี่น้อง พ่อใหญ่พามเพิ่นหยิบอิหยังพ่อแหย่งบ่
อืม
หยิบแหย่งให้ยาย Ngơng พี่น้องจ้า เฮ้ย เริ่มมีผู้ย่านท้องเจ้าเลยได้
<laughs> ยาลดมาที่ย่านเลย
<laughs> เว้ากับบาปลาวพี่น้องเอ้ย มันลดบ่ลงดอกขนาดนี้แล้ว จักแลคันสิมียาดีอะลี คันว่าใส่ออกกำลังกายเราก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซา เวียกงานการสร้างเราก็เฮ็ดเนาะ เราบ่ได้นั่งได้นอนอยู่
เออ
มันหักบ่ลดเองมัน เราก็อยากลดคือกัน มีอันพวกมาขายยาว่ามันสิคุมการกิน แล้วมันก็สิเผาผลาญไขมันในหน้าท้อง
500
500 บาท เราก็ซื้อกินพี่น้องเอ้ย มันหักบ่ลง
เออ
ในไสลูกในไส มันหักบ่ลงพี่น้องเอ้ย
ยังนะ ฮะ
ป้าโทอาหารเช้าของมื้อนี้เบิ่งดู
บ่มาเอามาดูว่ายากนี่หัวเลยกูว่าลูกจะนอน้
เอาไปไป โอ
ตายเดี๋ยวไปดูคักแน่บ้านเนี่ย อาหารเช้าอีแล้วเนี่ย ว่าไงเบิ่งดู เฮ้ยมามุ้งเหรอ
มันคือเก่งแท้ฮะ
โอ้ยเสียหายแล้ว
ตาย
มันมาได้บ่ดีเนาะ
เบิ่งดูผู้นี่แหละนี่สิได้กินป่นปลาแล้วนี่
อืม
ปลาดุกเบิ่งดูผู้
อันนี้ปลารู้แล้ว
สองสี่ โอ้ยมีปลาโลแล้วอีกบ่ลูก
นี่ปลารู้แล้ว แล้ว
<laughs>
แล้ว
เอาไปแม่เบิ่งมึงดู เจ้าเบิ่งดูปลามันนี่
ไปแม่อยู่ห้องน้ำบ่ เออพูดว่าไงมึงย้อนเลย มันเก่งขนาดนั้นเนี่ย ผมมันเหี่ยเด้อ
เอาเครื่องไปส่งไอ้ลีก่อน
เอาไปปล่อยเราไปเลยแหละ
นะโหวะ
เมื่อโหวะ
เออ แน่นอนมันมีแนวกิน
ออกหนึ่ง500 บาทกูพี่น้องเอ้ยน้ำบุลง เมื่อดุงโถงดีนะหมู่เลยเนี่ย
เราก็อยากลงอยู่พี่น้องเอ้ยมันหักบ่ลงจังเสร็จอะไร แล้วสิกินอีหยังคันว่าประเภท
ออกให้งานออกตลอด
หักบ่ลงเนาะพ่อ
อืม
มันบ่ลงดอกพี่น้องเอ้ยคันบ่ อันนี้กระเป๋าเครื่องแม่น้องอีพี่น้องเอ้ยที่เสื่องไว้แล้วนี่สิเอาไปส่งให้แม่มันยามมันเห็น แม่เพิ่นก็ตัดสินใจเนาะเมื่อวานนี่ บ่ให้ลูกเมื่อนำปะไว้เลย ย่านมันได้ยิน ปางัวไปปล่อยเจ้ย
เอาขึ้นไว้ หามค้างเป็นอยู่บ่ หาม
อันนี้เป็นกระทงเครื่องของแม่เพิ่นพี่น้องที่ถือมามื้อก่อนนั่นแล้ว สิเอาออกไปส่งให้ ย่านเขาออกไปแต่กะโตพี่น้องเอ้ยคันสิเอาเครื่องเอาของไปแล้วย่านน้องอีน่ะเห็นย่านมันอยากเมือนำอีก แล้วเขาออกก่อนแล้วสิลักเอาไปส่งให้นำหลังอีกอันนี้นะ แม่เพิ่นก็อยากให้เขาเฮียนแล้วแหละบาดนี้ห้องเนาะ จุเพิ่นก็ ครอบครัวมันก็บ่คือเก่าแหละหั้นนะก็เลยเอาลูกมาเข้าโรงเรียนซะ บ่ให้ลูกเมือนำตัดสินใจแล้วแหละแม่ก็ดิ สิพากันออกไปส่งให้ ฮอดไสแล้วเนาะซุเพิ่น มันก็ถามอยู่มันเห็นถุงเครื่อง เอากระเป๋าเฮาลงมายังมันวะ ก็เลยมายืม อยากให้เขาหาโรงเรียนหั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย
น่าจะ เข้าใจ
หึ
น่าจะเพิ่มเข้าใจ
ปึกคือแม่มันน่ะแหละแม่มันก็บ่เป็นหนังสือคือกัน เพื่อนเขาบ่เป็นเบิดซุคน
ว่าปึกแต่ข่อยบ่แม่นที่ไหน
อืม เจ้า มาไผ มาเป็นตาย้านแท้ ว้าย มันเป็นตาย้านแท้เว้ย เนาะ ใกล้สิฮอดซุเพิ่นแล้ว อันนี้นั่งถามหมู่เขาว่า <laughs>
ไม่เป็นหยัง
เขาเป็นหยัง
เพิ่น
รถชนกัน
ตำมาบ่หรือมันหยัง
โทรอะไรดิ เออ ย่านเด้
ลงนะ
ล้มเมื่อกี้นี่
เฮ้ยกูย่านอุ้ยขอโทษขออภัยอะไรพี่น้องลงไปกูย่าน โอ้
จักตำมาจักไม่หยัง
อะไรดิ ตาย
สบายดีป้าลูก
บ้านใดนั่นน่ะ
จ้าน้องเรากับนางไป
เลือดบ่อันนั้นน่ะ
โอ้ยจนนอนนอนเราจน
เจอ
ลาก
เบิ่งโทรศัพท์นี่ดำ
เขาจะแล่นออกมาเอาว่ะ ย่านเด้
ล้มแต่ทางแดงบาป
ล้มมาไก่นี่เอ้ยชีวิต
ใจไปเบิ่งหมอผมบ่ย่านเต็งบ่ไปได้เต็งย่านเลือดได้ <laughs> เขาเจ้าพารถล้มพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขาเจ้าเขาในนั่นแหละ ตอนนี้ยังถาเบาใจจักคนไปใส่ เพียงบ่เมื่อใช่นะนั่งเป็นหมู่ข่อยแหน่เด้อ อ้าวก็เดี๋ยวมาทางนี้ ย่านและเลือดในแขนเราอาบแม่นบ่เลือด
ก็จุกมี
แม่นนั่นแหละ แม่นแล้วเลือด
เขาซักยา เห็นแล้วเขาก็ซักยา
อืม บ่ได้อยากเขาติ อยากเขาอยู่บ่
ย่างกินอีกละ มันยังไม่กินมันกินนะ
อืม คันอยากเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่ ไปกินบ่อยู่ร้านโกกะทันทางหน้านี่
มือ ไม่ได้ยังสิแตะ
มากินนำทางบ่ จะเฮ็ดได้เนาะสิเห็นบาดนี้ นางคุณหนูดาวนี่ พี่น้องเอ้ย คือสิอีกยาวไกลสิได้เห็น ให้มันเข้าโรงเรียน เสียก่อน บักหำก็ดิเจ้าอย่าเพิ่งลงมาเอามันเด้อ จักปีสิมาเอา
จัก
มันใหญ่ช่ำเฮาก่อนจะมาเอามัน
เออ มันใหญ่สำตัวซะก่อนจะให้มาเอา
อืม
ดีแหละ ดีหลาย <laughs> ดีหลาย ดีหลายคันปานนั้นแหละดีหลายดีหลาย จักหน่อยกับพี่วีลงมาอย่าลงมาได้
ยายคนไปลงดอกกายไม่ง่ายบ้าง
เอออยากไปใจก็หาเราไปหันมีผู้เอาให้เลย
อืม ไปใช้
ไปตายแจได้ก็ไปโลด <laughs>
อืม
สิไปจ่ายตายแจทางใดก็ไปบาดนี้อย่า
โหมุด
มาวนเวียน
โอ้เขาสรุปโป่งไหมแต่ก็ย่ามันแหละ
<laughs>
อยู่ดังนั่นเอง คือสองคนนี่
กะแผดเถอะว่าได้ซะนะ
โทษเอาชองด้วยบาทเดียว จะไปอันนั้นเบิ่ง
แผดได้
โล
ข้างนี้นะคน ข้างนี้นะขี้ <laughs> อ้าวแผด
แอนกี้ก็คนเนาะ
อ้าว มันบ่มีแผดเด้มันใหญ่เกินแต่นั่นนี่แหละ ข้างนี้ก็คน
ยังนะ
ข้างนี้ก็ขี้อยู่ข้างนี้ก็เป็นแผดกัน
เดี๋ยวจะว่าว่าซอง
บอกใจไปซื้อน้ำพี่น้องเอ้ยแต่ยังบ่ทันเห็นมา
แล้วไปซื้อกับคน
มามันตาไวๆได้ฮะน่ะลักเอาถุงเครื่องลงมาเสื่องแต่เช้ามาไว้ในข้างรถมันขึ้นมาแต่ยามหลีอีพ่อเพิ่นอยากเบิ่งป้าอีพ่อเพิ่นนั่งหยิบจักอยู่มันแล้วมาส่อง จะทงเขาไปหยังอะนะมันวะ ยืมไปหาเฮ็ดเนี่ยบักหลา <laughs> ป้าโถซื้อมาสร้างคอนโดแล้วพี่น้องบาดนี่ จักจอกเด้คู่กันเลย โอ้ยเอากาแฟมาอีกแล้วลีลาวดีสิตายนำทาง
โอ้สโลปเขาปอก
เมาเอ้ย
ชื่อห้านใด ห้านอัน หนาวเฮียน
บ่ ร้านใกล้ ดอกละ7,000
จะคือบ่ซื้อห้านหนาวเฮียนห้านแต่ข่อยมักกาแฟพู้น
อันนั้นก็จอก10ซะอัน15ผู้ทงหนึ่งน่ะ
ตะกี้ เออก็ยังดีกว่า7,000
กินโลดเว้าหลายเรื่อง
เออโอนดินอะไรเอ้ย
โอ้ยก็ดีเนาะ
อืม
ตะกี้เองก็บ่ฮอดเธอและนางอยู่
แซ่บหลาย
มัดไฟมือ
ท่าผู้บ่าวก่อนบ่ คือสิเมื่อแหละ
อืม
<laughs> เขาหยอกซื่อๆได้ ไปเฮาก็เมื่อเพื่อจะไปทำงานอีก
เอาได้บางอย่างเต็มอยู่
คิดฮอดก็อดเอาเด้ออย่าลงมาเอามันได้บัดนี้
เอามา
เออให้มันเรียนหนังสือได้ โทรเอา
คืน
คำว่าเบลลี่เอ้ยมาเอากันแหน่กัเออเบสิโลป้าดอกลูกซื่อ
ให้โทรหามันเอาของโทร
เออ
เอาแล้วก็ชินเขานะฮะฮะ
เออ คิดฮอดก็อดเอา
เออได้
ชาแทรกเว้นทางออกขึ้นมาเลยเด้อ
อืมเอาละยายเงิงแต่งให้เรียบร้อยแล้ว
มือก็เด้อ
เออ
ใส่กันนะ
โชคดี
มันเมไปว่า อย่าลงแม่แค่ไปอยู่เดียวเลย
เรามาอยู่บ่
เดี๋ยวมันก็
เดี๋ยวไปซักยา
เดี๋ยวมันก็ไปอั่นเข้าโรงเรียนแล้ววันจันทร์นี่ จั่งท่าเบิ่งในคลิปเอาเบิ่งนำอีดาวประเติดเอา
มันใส่ยากเลย
มือแดงมือคือมือ
ฮะ
สีแดง
<laughs> ป๊าโธ่เผื่อสิฮอดอีกเนาะ
อืม
อันนี้
เด็กถ้ามือไม่มือกัน มาเสิร์ฟล่ะ
กันบ่เห็นหูทางใด
ไปแหน่ไปเอาในชี มือกันเด้อ
เออโชคดี เมื่อคือกันนี่กะ เผื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ยบัวละพาท่าแขก
โชคดี
โชคดีสิว่าได้ซั้นนะ
โชคดี
ขอให้โชคดีเถอะวะ เดินทางไกลปานน่ะ เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย เผื่อสิคลานก็เมือฮอดอีก อุ้งขี่ไวบ่ได้เดะ